Smoslockshop ร้านเติม Robux สุดคุ้ม และยังมีบริการกดผล game pass และตัวละคร ไม่ว่าจะ map Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator Shindo Life แถมยังมีบริการกดเพชร All Star และ Anime Dimension อีกด้วย และยังมีบริการทำผลตื่น Blox Fruits อีกด้วยนะ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม สถุลRshop และรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy โรกูนแกนพีชส่วนบริการไปดูในเพจได้เลยครับผม บอกเลยบริการหลากหลายจริงๆ ร้านนี้นะครับผม ไปใช้บริการเลย ร้าน MyolnirZ ร้านรับกด game pass map Anime Fighter Simulator และยังรับกด game pass และผลใน map Blox Fruits King Legacy แถมยังกดเพชรใน map All Star Tower อีกด้วย ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ AutoXD ครับผม วันนี้ก็จะมาเอ่อทำกรอบแดงอ่ะเออคือยังไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรแต่รู้แค่ว่ามันเป็นกรอบแดง แต่หัวทรงมาอย่างนี้เหมือนจะเป็นพวก Saber นะ <laughs> ก็น่าคือทรงผมมันมาเงี้ยแต่ว่าถ้าหากว่าดูทรงผมแบบนี้เนี่ยก็คือน่าจะ Saber เนี่ยเนี่ยทรงทรงเป็นเงี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมโอเค ประมาณนั้นนะผมเพราะว่ามันเป็น Saber แหละแต่เป็น Saber ร่างอะไรก็ไม่รู้นะผมโอเค ซึ่งผมได้ไปทำการสุ่มหามาครบสามตัวแล้วแล้วก็เอามาใช้ด้วยเพราะ damage มันค่อนข้างที่จะดีนะครับผม แล้วตัวอื่นไอ้พวกตัวครับวันนี้เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาปั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้ขอทำเป็นกรอบแดงแป๊บนึงโดยการต้องปลดไอ้พวกนี้ออกนะครับผมโอเค แล้วหลังจากนั้นก็จะกด unlock ชึบชึบลาก่อยนะกิวกาเมสจะออกมาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้มาเอาเป็นว่าเรา craft กันเลยถ้าใช้นี่ใช้นี่ไม่มีอยู่แล้วนะครับผมโอ้โหทรงผมสุดยอดนะฮะโอเคมาเรา craft กันเลยดีกว่านะครับผมมาเรียบร้อยมันคือตัวอะไรไม่รู้นะครับผมนี่คือตัวอะไรเอ่ยคือเป็นมันมันมันก็ Saber อ่ะ <laughs> จะเรียกไงดิมันก็ Saber อ๋อเป็นแบบเวอร์ชัน dark เนี่ยอุ้ยแต่ให้ damage มาโคตรเยอะเลยอ่ะคืออัพอีกนิดเดียวนี่คือแบบยังไงอ่ะหนึ่ง billion แล้วอ่ะคืออ่าเนี่ย damage ก็เป็นตัวที่สามนะครับก็มาลองมาดู skill กันเลยดีกว่านะฮะสำหรับ skill ของไอ Saber นะผมเพราะว่าทรงผมมันก็ Saber อยู่แล้วโอเคมาเราได้ได้ได้ผมเปิดเอฟเฟกต์ไหมอ๋อผมปิดเอาไว้นะครับผมอ่าเราเปิด เอช ดี ด้วยอ่าไปเลยตีเลยนะครับผมอ่าตีน่าใช้เวลานานตีหนึ่งทีตีสองทีนะครับผมตีสามทีตีสี่ทีอ่าตีห้าทีนะครับผมโอ้โหตีหกทีน่าจะตีรอบที่เจ็ดเออรอบที่แปดเป็น skill นะผม skill สุดยอดว่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรสุดยอดเลยอ่ะเฮ้ย skill โคตรเท่เลยนะครับผมแล้วเมื่อได้มันมาเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือใช่ฮะเราต้องปั้นมันนะครับผมมาเดี๋ยวผมขอ equip base ก่อนนะฮะก็เนี่ยใช้ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมาปั้นตัวนี้แบบโหดสุดๆเลยนะฮะก็จะได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมมาแล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะเปิดเอ่อลักทองด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัพมันให้เท่าที่ผมอัพ อ่าจนกว่าลักทองจะหมดอ่ะก็น่าจะสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะผมเอาว่าเดี๋ยวกลับมาเจอกันหลังจากตอนที่ buff ทองผมหมดนะครับผมตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณอ่าสามสิบวินาทีนะครับผมก็ได้ mythic มาตัวหนึ่งส่วนตัวรับไม่ออกมันเป็นอะไรที่แบบอืมค่อนข้างที่จะ sad มากเลยนะผมก็แบบอืมใส่ลักทองไปอ่าลักบวกแปดไป ไม่ได้เหี้ยอะไรกลับมาเลย <laughs> ไม่อย่างได้ยินในแง่ดีก็คือยังได้ legend กลับมาโอ้โหมันก็ไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นนะ mythic ได้มาก็ยังดีนะครับผมอ่าตอนนี้ก็อีกนิดนึงอีกนิดนึงนะครับผมส่วนหลังจากนี้ผมก็จะสุ่มตัวแล้วก็จะอ่าเอาไปยัดอ่าตัวผมละนะครับผมเพราะว่าผมจะเพิ่มพวก ดี พี เอส ดี พี ซี อะไรพวกนี้นะครับผมอ่าโอเคก็ประมาณนั้นครับผมตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าข้างหลังว่าอ่ากำลังตีมอนอยู่นะผมก็คือผมอะส่งไปตีไว้แล้วก็กลับมาสุ่มส่งไปตีแล้วก็กลับมาสุ่มอยู่ไม่อย่างนี้นะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สั้นๆหรือเปล่าวะสั้นปะวะเออไม่รู้แล้วกันนะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ไปแล้วผมบ๊ายบาย